สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้หิวข้าว วันนี้นางไม่ออกไปแดด เพราะว่าวันนี้ฝนตกหนาว หิวข้าวแล้ว จะกินข้าวเที่ยง นี่คือดอกกระเทียมที่ไปเก็บในป่านะคะ ป่าที่เยอรมันอ่ะ มีให้กิน มีผักป่าให้กิน นางรู้จักแต่ดอกกระเทียมนะคะ ก็มีปลา นึ่งปลาตัวใหญ่นะ ปลาทับทิมนะ แซ่บๆ มาเด้อ มาเด้อ แซ่บ น้ำพริก เผ็ดๆ น้ำลายไหลอ่ะ เนี่ย คนเรานะคะ เป็นผู้หญิงอย่างเราอะ รักตัวเองให้มาก ก็มีอะไรก็กิน บำรุงตัวเอง ดูแลตัวเองนะคะ ทำตัวเองให้มีความสุข คิดในแง่บวก ดูสิ ปลาชิ้นเบ้อเร่อเลย เดี๋ยวชิมก่อนนะ ก็นึ่งซีอิ๊ว ใส่พริกหน่อยนะคะ แซ่บๆ เนี่ย ก็ไม่ได้หุงข้าวเหนียว ไม่ได้นึ่ง เพราะว่าลืม ปลาทับทิม ปลา ไม่ใช่ปลานะคะ ออกเสียงภาษาไทยก็ไม่ได้แล้ว ตอนนี้บ้าไปหมดแล้ว หนังสือก็ไม่ได้เรียนค่ะ จบ ป.1 เอาไก่แรกออก ปลานึ่งซีอิ๊วใส่ขิง <laughs> หิวหลาย แซ่บค่ะ นี่ก็ผักเลยใช้มือให้กิน เราไปตัดยอดกระเทียมมานะ ไปตัดยอดกระเทียมมา แล้วเราก็มานึ่ง พอปลาเราสุก เราก็ปิดไฟ ปิดฝาหม้อ ใส่ผักซะ และก็ภาษาเยอรมันเรียกว่า แซ่บหลาย Lecker ก็คือแซ่บหลาย ภาษาเยอรมัน ไม่ใช่ภาษาเยอรมันเรียกว่า นางก็บ้า แซ่บนะคะ มากินนึ่งปลากัน นี่แหละ ทำงานเหนื่อยๆ หรือว่าโคโรนาก็บ้าพอแล้วค่ะ ครับ กินข้าวให้อร่อย มีนึ่งปลา มีน้ำพริก แค่นี้ก็พอแล้วค่ะ อยู่บ้านเราอ่ะ เก็บผักรอบรั้วกินแซ่บ แซ่บหลายแล้วค่ะเด้อ มากินข้าวด้วยกันเด้อ นางดำกินข้าวเด้อ ไปเก็บผัก เก็บยอดกระเทียม เก็บยอดกระเทียมป่า อ่ะ เลียมือ ลืมกระดาษก็ไม่มี โอ้ย อยากได้กระดาษเด้เนาะ อยู่คนเดียว ไม่มีผัว ไม่มีแฟนมาเรียกให้เอากระดาษมาโยนให้หรอกค่ะ อยากได้ก็ลุกไปเอาเอง อยากทำอะไรก็ทำเอง กินเอง นี่ก็ความสุข หาเงินเอง ใช้เอง กินเอง ทำเอง แต่จริงๆ แล้วเขาบอกว่า กินข้าวก็อย่าพูด เดี๋ยวมันจะหลุดปากออกมา มันไม่มีมารยาท แต่ไม่เป็นไรหรอก กินกินเคี้ยวๆ ไปพูดไป คุยกันให้สนุกนะคะ แซ่บหลายนะคะ ปลาตัวใหญ่ๆ เด้อ ปลาตัวใหญ่ๆ เนี่ย มากิน มากิน ผัก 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 จิ้มน้ำพริก จิ้มน้ำพริกนะคะ จิ้มน้ำพริก เนี่ย เผ็ดๆ เลย เอาออกก่อน เดี๋ยวให้ดู เผ็ดๆ นะคะ แล้วก็จิ้มจิ้มจิ้มเข้าไป เอาผัก จิ้ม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  เฮ้ย แซ่บหวาน ดอกกระเทียมอ่ะนะ หวาน เราเคยแต่กระเทียมที่บ้านเราใช่ไหม เรามาผัดตับ ทีนี้ เอามันใส่นึ่ง พี่เขาบอกว่าเอามาทำแต่นึ่งปลานะ อร่อยนะ แซ่บค่ะ ขอขอบคุณพี่ๆ นะคะ ผู้ที่ได้ทำกินมาแล้วนะคะ พอกินเสร็จนะคะ นางเป็นคนดำต่ำ กินยอดกระเทียม กินผักกระเทียมเสร็จก็จะนอนค่ะ ดูหน้าสิคะ บานขนาดไหน กินนอน เข้าป่า เก็บผักเก็บหญ้ามากิน ปลาก็มีแต่ตัวเบ้อเร่อ แต่ตกปลาไม่ได้ เพราะว่าประเทศเยอรมันมันต้องมีใบอนุญาต งั้นนะ คุณจะโดนจับนะ หิวมาก คำใหญ่ๆ นะ และก็ ผักเข้าไป เนี่ย อยู่คนเดียว ไม่มีเพื่อนมีฝูง คุยกับใครก็ไม่มีคุย คุยกับแต่ต้นไม้กับตัวเอง แล้วก็เนี่ย ไม่ได้ทำอะไรให้ดูนานแล้ว ใน YouTube บ้าๆ บอๆ บ้าติ๊งต๊อง บางครั้งก็เล่น บางครั้งก็ไม่เล่น แล้วแต่ความสุข มีอารมณ์ก็ทำ ไม่มีอารมณ์ก็ไม่ทำ อย่าไปคิดมากชีวิตนี้ มีงานก็ทำ ไม่มีงานเขาให้พักเราก็พัก เพราะเขาให้เราพัก มีกินไม่มีกินก็ต้องประหยัด ทำงานแล้วก็ต้องรู้จักประหยัดเก็บด้วยนะคะ ถึงเวลาเดือดร้อนมาไม่มีกินนะคะ นางพอมีกินอยู่ ซื้อข้าวไว้ถุงนึงก็กินได้เป็นเกือบปีอะ ครึ่งปีนะ ขอขอบคุณนะคะ ที่รับชมนางดำคนบ้ากินข้าว ขอให้ทุกคนมีความสุข ขอให้ทุกคนต่อสู้ไปด้วยกันนะคะ ทั่วโลกเป็นเหมือนกันหมด นางก็เหมือนกัน บ้าจนขี้กลากขึ้นทั้งตัว แต่ก็พยายามคิดในแง่บวก มีความสุข รักตัวเอง เราเป็นผู้หญิง เราเก่งอยู่แล้ว เราสวยอยู่แล้ว ไม่ต้องไปลดความสวยความเก่งของคุณนะคะ ทุกคนมีข้อดีของแต่ละคน ไม่ต้องวิ่งตามผู้ชาย เดี๋ยวมันก็วิ่งตามมาเอง มันไม่วิ่งตาม เราก็อย่าไปไล่มัน เราก็ทำมาหากินไป เรามีกิน เนาะ ถึงแม้ดีๆ อะไรมากมายก็ น้ำพริกปลาร้า เผ็ดๆ นะคะ ปลา เก็บผักป่ามากิน ชีวิตพอแล้ว ไม่มีใครมาวุ่นวายกับชีวิต รำคาญ ให้มันวิ่งตามเรา เราจะไปวิ่งตามมัน ใช่ไหมคะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ